กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่ที่เกมมือถือ Zombie Horde นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยผมเห็นโฆษณาใน Google Play ครับลองโหลดมาเล่นดูแล้วว่าเข้าท่าดีนะคือมันเป็นเกมแนวแบบว่าซุ่มยิงนะครับแต่ว่ามันมีหลากหลายปืนครับคือเกมนี้มันมีหลายตัวละครด้วยบางตัวละครก็ใช้ sniper อะไรอย่างนี้บางตัวละครก็ใช้เป็นปืนกลบางตัวละครก็ใช้เป็นลูกซองอะไรเงี้ยครับซึ่งเราไม่สามารถที่จะเดินได้นะเกมนี้เขาแบบว่าจะมีมุมกล้องแล้วก็เดินให้เราเองอัตโนมัติเรามีหน้าที่ในการยิงอย่างเดียวครับส่วนที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือเกมนี้มันมีเล็งยิงอัตโนมัติให้กับเราด้วยนะครับคือเราไม่ต้องเล่นก็ได้เกมนี้แต่ว่าเล่นเองมันจะดีกว่าครับเพราะว่าบอทอาจจะไม่ได้ฉลาดสักเท่าไหร่ครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นของจริงเลยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเล่นแคมเปญให้ดูก่อนนะครับสัก 2-3 ด่านกันแล้วกันนะครับคือแต่ละด่านนะมันจะให้เราลง unit ไม่เหมือนกันนะครับดูสัญลักษณ์ของด่านก็ได้เห็นป่ะก็ด่านที่ 20 เป็นกระสุนใช่ไหม21 เป็น sniper อะไรเงี้ยด่านบอสด่านสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นกระสุนอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมลองเล่น sniper ดูก่อนกันแล้วกันนะครับเมื่อเราเลือกด่านเนี่ยดูด้านขวาเห็นป่ะมันจะมีบอกเลยว่าเราควรเอาตัวละครไหนลงเราจะไม่ตามใจมันก็ได้นะแต่ว่าช่วงแรกก็ต้องตามใจมันไปก่อนอ่ะเพราะว่าเขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราแล้วนะครับก็ต้องเลือกให้เรียบร้อยก่อนทีนี้ดูด้านซ้ายต่อเขาจะมีบอก power เห็นไหมครับอันนี้คือพลังที่เขาแนะนำแต่อันนี้พลังของผมสูงกว่าด่านมากก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ดูด้านซ้ายล่างตรงนี้เห็นไหมครับมันจะมีบอกด้วยนะครับว่าเราสามารถใช้ตั๋วแล้วก็พลังงานเพื่อที่จะฟาร์มทรัพยากรได้โดยอัตโนมัติเลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องลงไปดูแอนิเมชันอะไรแบบนั้นนะพูดง่ายๆคือต้องการจะฟาร์มนั่นแหละแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมเล่นให้ดูของจริงกันละกันไปลุย สำหรับภารกิจ sniper ส่วนใหญ่นะจะเป็นการปกป้องตัวประกันครับจะเรียกว่าตัวประกันก็ไม่ถูกนะมันจะเป็นเหมือน NPC ที่เราต้องช่วยชีวิตเขาให้ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครขี้เกียจเล่นก็ดูด้านซ้ายบนนะครับมีคำสั่ง auto play อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็น auto เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ดูด้านซ้ายล่างมี skill ให้กดใช้เห็นไหมครับถ้าเกิดกดใช้ปุ๊บมันก็จะใช้ skill เลยซึ่ง skill เนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวละครที่เราเอามานะครับจำผู้ช่วยเราได้ไหมผู้ช่วยเรามี2คนใช่ไหมมันก็จะมี skill ให้เราเลือกใช้2อันรวมไปถึงตัวละครหลักที่เราเลือกเล่นมันก็จะเป็น skill อีกอันหนึ่งนั่นเองนะครับโอเคอันนี้เดี๋ยวผมเล่นเองดีกว่าเนาะคือ sniper เนี่ยยิ่งชาร์จนานมันจะยิ่งยิงแรงครับผม ก็พยายามเล็งหัวกันแล้วกัน แล้วก็พวกเล็งระเบิดอะไรพวกนี้ก็ได้นะซอมบี้เนี่ยมันถือเหมือนถังระเบิดมายิงถังระเบิดก็ได้นะครับถ้าซอมบี้ตัวนั้นตายก็คือ มันจะทำให้ตัวอื่นตายไปด้วยครับเพราะมันจะระเบิดใส่ตัวอื่นด้วยไง ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับถ้าของเราถึงอันนี้จำไว้นะมันจะมีผนวกเรื่องของ RPG ไปด้วยต่อให้ท่านผู้ชมเล่นเทพขนาดไหนยิงเข้าหัวทุกดอกแต่อัปเกรดตัวละครมาไม่พอมันก็ไม่ผ่านอยู่ดีอะ ทีนี้เดี๋ยวดูด่านบอสมั่งนะครับด่านบอสนี่เป็นรูปลูกกระสุนก็จะเห็นว่าคราวนี้หัวหน้าเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมครับก็จะใช้ตัวละครที่เป็นสายลูกกระสุนแทนเห็นไหมโอเคเดี๋ยวเริ่มเลยกันแล้วกันครับไป โอเคมาถึงก็ยิงบอสก่อนเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นบอทเนี่ยบางทีมันจะไม่ได้ยิงบอสนะมันจะไปยิงอะไรก็ไม่รู้สเปซสปะนะครับผมใช้ skill เลยแล้วกัน นี่เห็นปะบางทีมันไม่ยิงบอสอะมันไปยิงตัวอื่นแทนอะไรเงี้ยนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมในความเป็นจริงคือยิงบอสจะดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เมื่อกี้ผมเห็นมันจะยิงอะไรมาก็ไม่รู้ช่างมันกันแล้วกันเดี๋ยวแป๊บนึง reload ไม่ทันคือเกมนี้เวลา reload อ่ะมันจะมีเหมือนกับไอ้นี่ด้วยอ่ะเกจนะครับถ้าเกิดเรายิ่งกดเร็วมันก็จะยิ่ง reload ได้เร็วแล้วก็ได้กระสุนเพิ่มเติมด้วย อันนี้อาจจะลืมอธิบายไปนะครับก็เดี๋ยวลองเล่นดูใหม่กันละกันแต่เป็นด่านอื่นกันละกันครับด่านนี้โหบอสอ่อนมาก ด่านต่อไปครับเขาให้ใช้ตัวละครที่เป็นลูกซองครับผมเดี๋ยวลองดูครับลูกซองนี่ใช้แค่15นัดเดี๋ยวก็ต้อง reload แล้ว โอเค reload ใช่ไหมครับถ้าเกิดเราสามารถแตะได้บริเวณสีเขียวๆนะครับมันก็จะได้กระสุนเพิ่มนั่นเองครับด่านนี้ก็ยังคงชิวๆเหมือนเดิมเพราะตัวละครเราเก่งไง พอเปลี่ยนมาเป็นลูกซองปุ๊บตัวละครเราเดินเองนะครับอันนี้คือเกมนี้เราไม่สามารถเดินเองได้นะครับอันนี้ย้ำอีกครั้งนึงนะครับอันนี้คือมันจะเป็นตัวละครแบบมันเดินของมันเองแหละด่านไหนมันจะเดินมันก็เดินของมันเอง ยิงกระสุนหน่อย ไม่ได้ใช้ skill เลยใช้บ้างครับ เรียกโดรนมาช่วยหน่อยดิ สบายสบายไปครับผม reload เร็วๆเรียบร้อย missile มา stun นี่โคตรชอบ skill ของตัวนี้เลย stun ได้ทำให้ศัตรูมันนิ่งหมดเลย ประมาณสัก 4-5 วิครับช่วยได้เยอะเลยนะ โอเคครับผมเนี่ยแหละครับก็บรรยากาศการเล่นจริงเป็นแบบนี้ครับ ส่วนโหมดการเล่นอื่นๆก็มีนะครับอย่างเช่น raid ด้านขวาเห็นไหมครับ raid เนี่ยคือจะเป็นลักษณะของการส่งตัวละครไปหาของครับก็คือเราจะต้องเลือกให้มันตรงสายแล้วกดส่งแค่นี้แหละรอเวลาครบปุ๊บก็กดรับของรางวัลได้แค่นี้เลยชิวๆนะครับไม่มีอะไรครับส่วนอันต่อมา Dark Zone นะครับอันที่3นะครับคืออันนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการสู้ไปทีละด่านด่านถ้าเกิดว่าสู้ครบเนี่ยจะได้รับเหรียญอันนี้มานะครับก็เอาไปใช้ในการแลกเปลี่ยนได้ที่ด้านขวาล่างเห็นไหมครับส่วนเรื่องของการต่อสู้โหมดนี้ก็ไม่ได้แตกต่างจากโหมดที่เป็นเนื้อเรื่องนะครับก็คือสู้ตามด่านไปเรื่อยๆส่วน Arena อันนี้ไม่ใช่ PVP นะ PVP เกมนี้มีแต่ว่ากว่าจะเปิดมันอีกนานเลยนะครับด้านล่างนี่เห็นไหมครับมันมีนะแต่ว่าผมเล่นไม่ถึงขี้เกียจเล่นแล้วครับมันใช้เวลาในการเล่นนานนะเกมเนี้ยโอเคเอาไปดู Arena กันดีกว่า Arena เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการลงแล้วก็ตะลุยด่านไปเรื่อยๆและไปแข่งกับผู้เล่นอื่นครับว่าเราไปได้ถึง wave ไหนก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นอ่ะเราดูตรงนี้ก็ได้ครับ Rank Reward หรือว่า All Player ก็ได้ด้านล่างอ่ะมันจะมีบอกเลยว่าอันดับหนึ่งเนี่ยเขาผ่านไปกี่ wave ก็อย่างที่เห็นครับอันดับหนึ่งถึงโอ้โหเขาผ่านกัน10 wave หมดเลยอ่ะแต่ว่าคนแรกเขาอาจจะจบไวไงก็เลยมีคะแนนค่อนข้างเยอะเนาะอันนี้ก็อย่างที่บอกครับคือเล่นเหมือนเนื้อเรื่องธรรมดาแต่ว่าจะเป็นการแข่งกับผู้เล่นอื่นแทนนะครับว่าใครเนี่ยไปได้ไกลและทำคะแนนได้มากที่สุดก็จะได้รับรางวัลเยอะหน่อยส่วนรางวัลที่ได้มาก็จะเป็นเหรียญ arena ดูด้านขวาล่างก็ไปแลกเปลี่ยนได้ที่นี่เช่นเดียวกัน ทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยเล่นไม่ไหวและสู้ต่อไปไม่ไหวเนี่ยด่านมันจะบอกนะครับว่าให้เราเนี่ยไปทำการอัปเกรดตัวละครก่อนแล้วอัปเกรดได้ยังไงบ้างใช่ไหมครับก็ไปที่เมนูฮีโร่นะครับแล้วเราก็เลือกตัวละครที่ต้องการอัปเกรดนะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็แล้วกันตัวนี้ไม่ค่อยได้อัปเกรดเลยมีการอัปเกรดอะไรบ้างอันแรกคือเลเวล คือเกมเนี้ยมันจะมี level ID ด้วยดูด้านซ้ายบนเห็นป่ะคือตอนนี้ผมเลเวล 11 ตัวละครมันจะไม่เลเวลสูงไปกว่า 11 ได้นะครับ แล้วก็จะมีการอัปเกรดดาวด้วย ก็คือต้องสะสมเศษของตัวละครให้ครบก่อน มันก็จะสามารถอัปเกรดได้ แล้วเกมนี้เวลาเราขาดของอะไรนะครับ กดคำสั่งไฟล์ค้นหาได้เลย มันจะมีบอกเลยว่า drop จากที่ไหนบ้าง เช่นไปซื้อใช่ไหมครับไปลง dungeon นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ส่วนด้านล่างเป็นการอัปเกรดอุปกรณ์นั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราขาดของก็ไปฟาร์มได้นะครับ คือเกมนี้มันมีคำสั่งอัตโนมัติอยู่แล้วใช่ป่ะ กดปุ๊บผ่านด่านปั๊บอะไรเงี้ย เดี๋ยวยกตัวอย่างละกัน สมมุติผมจะอัปเกรดอันนี้ ability กดคำว่า detail ปุ๊บ กดไฟล์ต่อได้เลย มันก็จะมีบอก drop จากไหนบ้างนะครับผมจะไปฟาร์มที่ด่าน 12กันละกัน ก็กดตัวนี้ปุ๊บมันก็จะมีให้เราเลือกใช่ไหมครับ ว่าเราจะเล่นเองไหมเล่นเองก็ขวาล่างใช่ไหมแต่อันนี้ผมจะใช้ตั๋วละกันคูณ 3 ไปเลยครับ แค่นี้แหละมันก็จะสรุปเลยว่าได้อะไรเท่าไหร่บ้าง แล้วก็ progress การอัปเกรดใช่ไหมครับ ตอนนี้หาของยังไม่ครบต้องลงอีก ไม่งั้นเดี๋ยวไอเดียมันไม่พอไง มันอัปเกรดไม่ได้เนาะ ทีนี้พอหาของครบเสร็จปั๊บเนี่ยก็สามารถกดอัปเกรดได้เลยแบบนี้ครับผมง่ายๆไปครับตรงนี้ เมื่อกี้ผมก็ลืมไปข้ามไปอันหนึ่งครับตรงนี้ครับเป็นการอัปเกรด skill นั่นเองครับคือเกมนี้มันจะมีแต้ม skill point เต็ม 3 แต้มนะครับแล้วมัน cooldown ค่อนข้างนาน เพราะฉะนั้นก็ไปเลือกตัวที่เราชอบ แล้วเราก็อัปเกรดไอตัว level skill ของตัวละครนั้นก่อนนะครับอย่างเช่นตัวนี้ละกันผมชอบตัวนี้ กดเสร็จปั๊บเห็นไหมครับแต้ม skill จะลดลงเหลือ2นะครับใช้เวลาครึ่งชั่วโมงต่อการ regen 1รอบนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราอัปเกรดครบแบบนี้รอชั่วโมงครึ่งนะครับถึงจะมีแต้มเต็ม 3 แล้วก็ไปอัปเกรดได้ครับส่วนอื่นๆของเกมนี้ก็จะมีระบบ Task นะครับด้านซ้ายล่างตรงนี้ อันนี้คือจะเป็นพวก quest ประจำวันพวก Achievement อะไรเงี้ยแหละก็อย่าลืมมารับรางวัลด้วยนะครับคือเกมนี้แจกค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะแจกทั้งเงินแจกทั้งตั๋วแจกทั้งแบบเศษของตัวละครอะไรเงี้ยก็เศษตัวละครถ้าเกิดว่าเรามีตัวนั้นอยู่แล้วเอาไปตีบวกเพิ่มดาวได้ใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดว่าตัวไหนยังไม่มีเนี่ยเราก็จะสามารถเรียกตัวนั้นเนี่ยมาเป็นฮีโร่จริงๆได้ไงก็ต้องสะสมให้ครบก่อนอะไรอย่างนี้ อีกส่วนหนึ่งก็คือร้านค้าอันนี้ก็ชัดเจนนะครับสำหรับสายเปย์แต่สายฟรีก็จะมีพวกกล่องฟรีให้เปิดเหมือนกันนะครับอย่างเช่นวันหนึ่งเปิดได้แบบ 4-5 กล่องอะไรเงี้ยก็ลองมาดูแล้วกันอันไหนเปิดได้ฟรีนะครับมันจะบอกเลย Open Free เห็นไหมครับก็เปิดให้หมดนะของฟรีก็มีในนี้ ส่วน option ของเกมนี้นะครับจะแอบอยู่ที่ด้านขวาบนนะครับเห็นรูปฟันเฟืองเนาะด้านขวาบนสุดเลยนะครับก็แตะขึ้นมาได้เลยนะครับก็จะเห็นว่ามีการปรับพวกเล็กๆน้อยๆอ่ะเช่นเสียงแล้วก็ปรับเวลาว่าจะเป็น24ชั่วโมงหรือว่า AM PM อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ดูด้านบนครับภาษามีให้เปลี่ยนด้วยแต่ว่ามันไม่มีภาษาไทยตามที่เห็นเลยนะครับแล้วก็ด้านซ้ายบนเป็นการแจ้งเตือนเฉยๆอ่ะเวลาพลังงานเต็มนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมกันละกันเนาะ แล้วเกมนี้มันไม่ได้บังคับ login นะท่านผู้ชมดูด้านซ้ายบนสุดที่มันเป็น ID แล้วก็เลเวลของเราอ่ะเราแตะเข้าไปนะครับด้านซ้ายบนอ่ะเสร็จแล้วก็มาดูด้านซ้ายล่างนะครับมันจะมีตัวของการ login อยู่นะครับเห็นไหมครับก็ต้องมาทำการ connect ก่อนนะคือเกมนี้มันไม่บังคับ login นะเว้ยสมมติว่าเราไปเล่นอีกเครื่องนึงอ่ะโหลดเกมมาเสร็จปั๊บมันจะเข้าสู่โหมดการสอนก่อนให้มองด้านขวาบนของหน้าจอมันจะมีคำสั่งให้เราเนี่ยทำการ login นะครับแต่ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอจริงๆก็ต้องเข้ามา login ตรงนี้นั่นแหละ